จับตาตี๋น้อย ร่วมมือโฮ เปิดแบรนด์ใหม่ Q2 MK ตี๋น้อยกำไรร่วง ผลพวงจากการเล่นสงครามราคาสุกี้บุฟเฟ่ของทั้งสุกี้ตี๋น้อย กับ MK สุกี้พร้อมแบรนด์โบนัสสุกี้ทำให้ผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2568 กำไรลดลงทั้งคู่เมื่อเทียบช่วงเดียวกันปีที่แล้ว MK มีรายได้ 3,700 กว่าล้านบาท ลดลง 7% และกำไร 276 ล้านบาท ลดลงถึง 31%ส่วนสุกี้ตี๋น้อยไตรมาส 2 ปีนี้มีกำไรสุทธิ 300 กว่าล้านบาท ลดลง 6.7% ทั้งคู่อ้างว่าเป็นเพราะกำลังซื้อที่ไม่ค่อยดี ค่าครองชีพที่สูงขึ้น และภาระหนี้ครัวเรือนที่เพิ่มขึ้น จึงกระทบกับกำไร ขณะที่ต้นทุนก็สูงขึ้นด้วย แต่ทั้งคู่ก็ยังเล่นสงครามราคาไม่หยุด พร้อมกับการสาดแคมเปญต่อเนื่อง และมีแนวโน้มที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยโบนัสสุกี้ในเครือ MK ก็เตรียมเปิดสาขาใหม่ที่ชัยนาทสิ้นเดือนนี้เป็นสาขาที่ 2 และอีกหลายที่เพื่อขยายตลาด ขณะที่ MK Buffet ก็จัดเมนูพิเศษ เฉพาะสาขา Big C Lotus และสาขาที่ร่วมรายการทั้งหมด 299 สาขา ด้วยซาลาเปาไส้ครีมและบะหมี่หยกไม่อั้น สุกี้ตี๋น้อย ก็จัดเสิร์ฟเมนูเป็ดย่างฟรีไม่อั้นตามเงื่อนไข ซึ่งถือเป็นเมนูเด็ดของ MK เลย แต่เป็ดย่างของสุกี้ตี๋น้อยเกิดปัญหาเล็กน้อย เช่นรสชาติที่เค็มเกินไป และการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนจนสับสน ว่าฟรีอั้นไม่อั้นอย่างไร เพราะลูกค้าไปทานก็เจอปัญหาเสิร์ฟแบบจำกัดจำนวนบ้าง เสิร์ฟช้าบ้าง ดราม่ากันบนโซเชียลไม่น้อย ล่าสุดทางสุกี้ตี๋น้อย ก็เตรียมเปิดร้านอาหารแบรนด์ใหม่อีก ในวันที่ 26 สิงหาคมนี้ ว่ากันว่าอาจจะเป็นการร่วมมือกันกับทางร้านอาหารจีนโฮ เนื่องจากมีการจัดตั้งบริษัท BNN and Ho จำกัด เมื่อไม่นานมานี้ เพื่อประกอบกิจการร้านอาหาร ภัตตาคาร ซึ่งมีชื่อของเฟิร์นณัฐมน พิสารกิจวณิชเจ้าของสุกี้ตี๋น้อย เป็นกรรมการบริษัทดังกล่าวด้วย และยังจะจัดงานแถลงข่าวที่ร้านอาหารโฮ แยกเหม่งจ่ายอีกด้วย คงต้องจับตาดูกันว่า แบรนด์ใหม่ชื่ออะไร และเป็นอาหารแนวไหน